กคปเขตสิบสองเนี่ยทีมที่สงขลาเนี่ยเรามีทีมที่ทำงานเกี่ยวเรื่องทางด้านสุขภาวะกันอยู่มานานแล้วได้มาเป็นทีมที่จะมาอยู่ร่วมกับทางกคปเขตสิบสองเขตสิบสองเนี่ยประกอบไปด้วยเจ็ดจังหวัดนะครับนะเจ็ดจังหวัดเนี่ยก็มีของสงขลานะครับนะแล้วก็มีพัทลุงแล้วก็ตรังแล้วก็สตูลนะครับมีปัตตานีมียะลามีนราธิวาสถ้าพูดถึงพื้นที่โซนพื้นที่ก็คือเป็นพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างครับนะ
อืม
ในฐานะนักวิชาการพัฒนาระบบการดูแลผู้สูงอายุที่บ้าน ซึ่งตอนนั้นก็ทำพัฒนาระบบการดูแลระยะยาวสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุในชุมชนเมืองใหญ่ เราก็ได้ทุนมา แล้วก็พอทำเราก็ต้องเยี่ยมบ้าน แล้วก็การเยี่ยมบ้านมันต้องมีความต่อเนื่องส่งต่อข้อมูลกัน เราก็คิดที่จะทำแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ ประโยคแรกไม่รู้หมีจำได้ไหมหมีพูดแล้วพี่ประทับใจตรงที่ว่า อยากให้ประชาชนเป็นเจ้าของข้อมูลเองเนาะ เพราะงั้นก็คือเราก็เลยชอบตรงนี้เลยว่าโอ้ยผู้สูงอายุหรือผู้พิการที่อยู่ที่บ้านของเราเนี่ย เราอยากให้เขาใส่ข้อมูลเองได้ด้วย จากเดิมเนี่ยเราไม่มีแอปนะคะ เรามีตู้ไปรษณีย์หน้าบ้าน ใครไปดูอะไรหรือความต้องการอะไรเนี่ยให้เขาเขียนใส่ในตู้ไปรษณีย์หน้าบ้านของตัวเองนั้นกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือทุกบ้านที่เราไปดูแลจะต้องมีตู้ไปรษณีย์ อยู่ในอำเภอ
โอ้โฮ เอาแบบอนาล็อกขนาดนั้นเลยนะครับ ตู้ไปรษณีย์บ้านใครบ้านมันเลย
ก็คือเฉพาะกลุ่มเป้าหมายเป็นตู้ที่เราสร้างเองเขียนชื่อโครงการแล้วก็ใครไปเยี่ยมก็เขียนเหมือนโน้ต
อ๋อ <chuckles> โอ้โฮสุดยอด
ใส่ในตู้แล้วก็ไปเปิดตู้แต่เราอยากให้อันเนี้ยอยู่ในเว็บที่คนได้ข้อมูลไปก่อนมากกว่าไปถึงหน้าบ้านนะคะ
กขปก็คือเขตสุขภาพเพื่อประชาชนนะคะชื่อมันอยู่แล้วเพื่อประชาชน
อา
มันเป็นการการรวมตัวของเราเรียกว่าองค์กรภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคม สมาคมเราเป็นอนุด้านเด็ก แล้วพอดีว่าเราเราขับเคลื่อนงานด้านของการลดความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษาในเด็กและเยาวชน
อ๋อ
พอมันมีแอปพลิเคชันตัวนี้ที่มันทำข้อมูลกลุ่มเปราะบางอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งบางส่วนในนั้นมันก็จะซ้ำซ้อนว่าเป็นเด็กพิการ
อืม ๆ
เป็นเด็กเปราะยากลำบากเป็นเด็กกำพร้าซึ่งมันมันข้อมูลมันซ้ำซ้อนกันอยู่เราก็เลยเพิ่มงานให้พี่หมีอีกหนึ่งหนึ่ง part
<laughs>
เข้าไปให้เราด้วย
โอ้ โอ้ เห็นเขาทำแล้วเข้าท่า
เราก็เลย
เห็นเขาทำเข้าท่า แล้วก็เรียกว่าแต่ละคนทำประโยชน์เพื่อสังคมทั้งนั้น
ใช่ใช่เพราะว่า ใช่เพราะว่าปกติเราก็ใช้ใช้ตัวฐานข้อมูล imed at home นี่แหละค่ะ
อืม
ในการวิเคราะห์ดึงข้อมูลในการที่จะไปออกแบบความช่วยเหลือคนยากลำบากในพื้นที่อยู่แล้ว อันนี้มันเป็นเครื่องมือให้เราเราเชื่อมเครือข่ายที่เรามีอยู่ในเขตเขตสิบสองในกขปเนี่ยค่ะว่าใครมีทรัพยากรตรงไหนเพราะฉะนั้นหน้าที่ของกขปคือการสร้างฐานทรัพยากรไว้ค่ะ
อื มอืม
มันก็เป็นเราเรียกว่ามันเป็นเครื่องมือในการที่
ครับ อืมครับ ครับ
ออกแบบความช่วยเหลือร่วมกันให้ครอบคลุมทุกมิติของคุณภาพชีวิตของคนเปราะบางหนึ่งคนค่ะ
อืม
ตัว iMed at home เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นที่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าใช้ได้ทันที คือข้อมูลเนี่ยข้อมูลเรื่องมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลสิทธิส่วนบุคคลมากเลยครับ ข้อมูลเนี่ยเราก็อ่อนไหวมากๆ
อืมๆ
ก็พยายามที่จะป้องกันว่าถ้าใครไม่มีสิทธิ์ ก็
อืม
ไม่ควรที่จะมองเห็น แต่ว่าถ้าเจ้าตัวเจ้าตัวก็คือใครเป็นคนสร้างข้อมูลนั้นนะครับเขาก็มีสิทธิ์จัดการกับตรงนั้นได้
ครับ ครับ
ได้ได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วสามารถแบ่งปันใช้งานร่วมกันกับกับคนที่เขาเขาระบุนะ อย่างเช่นว่าอ่ะผมผมหนึ่งคนอสมหนึ่งคน
มีสิทธิ์ให้สิทธิ์ให้สิทธิ์อืม
อ่าคุณปินเป็นอสมอีกหนึ่งคนโอเคนะ เรารู้จักกันแล้วเราก็สร้างกลุ่มขึ้นมา แล้วก็เอาข้อมูลเอามาใส่ในกลุ่ม ผมก็เอาข้อมูลที่ผมเก็บมาใส่ในกลุ่ม
คือเนื่องจากพอเราใช้ iMed at Home ที่หมีพัฒนาขึ้นมา อาจารย์แสงใช้ทั้งในเรื่องวิจัยด้วยก็ลงพื้นที่เก็บข้อมูล ศูนย์วิจัยความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ก็มาเห็นว่าเป็นนวัตกรรมได้รางวัลนวัตกรรมลดความเหลื่อมเหลื่อมล้ำทางสังคมนะคะเขาก็ขับเคลื่อนให้เราขยายผลให้เป็นธุรกิจชุมชน
อืม
มีเป้าหมายจะตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนเพื่อการดูแลที่บ้าน ไปดูพบว่ามีผู้สูงอายุหลายคนเนี่ยที่อยู่ในชุมชนเนี่ยคนใต้จะเป็นคนแก่ดูแลคนแก่
โอ้
มาคอยกอดสามีที่นอนติดเตียงมากายภาพบำบัด
อื ม ๆ ๆ
มาให้อาหารทางสายยางอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เลยว่าเออเราน่าจะทำคล้ายๆ iMed at Home แต่ให้เป็นบริการแบบเขาเข้าถึงขอใช้บริการได้ ก็เลยปรึกษาหมีหมีก็เลยต้องมีภาระอีกอันหนึ่งภารกิจพัฒนา imedcare เราพยายามยกระดับผู้ดูแลให้มีมาตรฐานก็คือจะต้องผ่านการอบรม หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงของคณะพยาบาล
ตัวมันเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งอะฮะแอปพลิเคชันเนี่ยเป็นแค่ต้องเป็นแค่เครื่องมือตัวหนึ่ง
อืม
นะครับ เราต้องทำงานควบกันทั้งสองอย่างนะครับ ก็คือว่าเรามีเครื่องมือ เราต้องมีกลไกนะแล้วก็สองตัวเครื่องมือจะเป็นตัวช่วยอะแอปพลิเคชันจะเป็นแค่ตัวช่วยเหลือ
อืม
ช่วยเหลือกลไก ช่วยเหลือเอ่อเหล่านั้นให้เขาสามารถทำงานได้
แล้วถ้าใครสนใจมีอะไรที่จะติดต่อได้ไหมครับอาจารย์ฮะ ติดต่อได้ที่ไหนฮะ
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าในส่วนของเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ชื่อข้อมูลชุมชนจุด คอม นะครับ
ข้อมูลชุมชน ดอท คอม